สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่น Delta Force เหมือนเดิม วันนี้วันแรกนะครับในการเปิดเซิร์ฟนะครับเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Garena Delta Force นะครับหรือว่าเป็นในทางผ่านเว็บไซต์ Steam นะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบแบบไหนก็ไปเล่นแบบนั้นได้เลยนะครับ ถ้าเป็นใน Steam ก็จะเป็นการโหลดฟรีเหมือนเดิมนะครับผมก็ไว้เจอกันได้นะ แต่ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ Garena นะครับ ก็คือในประเทศไทยนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูด่านฟาร์มเลยว่าเราจะเจอคนหรือเปล่า อันนี้ผมได้ skin แจกมานะ มี เค สี่สิบหก นะครับ แล้วก็ เอส อาร์ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่น เอส อาร์ ยี่สิบห้า เลยนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแพ็คกระสุนนะครับ แล้วก็แพ็คปืนนะมันยังกดใช้ไม่ได้ เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ทุกคนโคตรน่าเล่นอ่ะ เออ ก็เดี๋ยวแต่งปืนก่อน อันนี้มันจะต้องเป็นเวลไปนะครับ ถ้าเราจะใช้ปืนเราได้ไหม เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้เราอยู่ไม่ใช่โหมดอันนี้ โอเค เดี๋ยวผมค่อยพาทุกคนมาดูเรื่องของในส่วนของยาเพิ่มเติมแล้วกัน มันเยอะมาก อันนี้ของสะสมไว้เดี๋ยวดูราคาก่อนของสะสมนะครับ เออ อันนี้น่าจะเป็นของแรนี่ ซี พี ยู เดี๋ยวเราดูหน้าตาไว้ก่อนนะ เราเจอเราจะได้เก็บหกล้าน อันนี้ใส่เซฟสองช่องได้นะ นี่ เนี่ยหกล้านดูหน้าตาไว้โดน ดูไว้ดิดูนี่ที่ผม เอ้ย เมื่อกี้ได้มาทำไมไม่ถึงสองล้านน่ะ เนี่ย หรือว่ามันเป็นของม่วง อันนี้ของทอง ไอเทมการแพทย์ นี่ นี่งานฝีมือ อันนี้แพงของเขาเรียกอันนี้น่าจะเป็นของแดงเลยอะมีของทองของแดงนะ นี่ทอง โอเค นี่ดูหน้าตาไว้นะครับทุกคน เราเข้ามาเช็คราคาก่อนเลย มีแผ่นซีดีหกแสน ของพวกนี้ยิบย่อยสามพันเราเก็บของแพงๆนี่สี่ล้าน โอเค เดี๋ยวเราลุยกันเลย เตรียมกระสุน อันนี้ผมก็จะไป เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับ คือเขาใช้แม็กเดียวนะครับ รวมกัน โอเค เอาไปเผื่อ ยา ยาผมขอไปอีกแล้วกัน เดี๋ยวผมเอาไปเทสแก้ปวดให้ทุกคนได้ดูด้วย กระสุนเอาออกมันเยอะละ หมวกซ่อม ซ่อมหมวกก่อนนะ ผมก็ยังไม่ค่อยชิน ซ่อมแซม แปดพัน ซ่อมแซม สามพัน ตู้เซฟก็จะมีกล่องนิรภัย กล่องพรีเมียม ก็จะมีขนาดเซฟแตกต่างกันไปนะครับ โอเค let's go
信号连接中，
แล้วเราจะไปไหนดี
我将为你提供实时战略建议。
อ๋อเล่นได้ด่านเดียวอยู่ มันยังไม่ปลดล็อก ศูนย์บัญชาการ เฮ้ย
确认各地图难度，
นี่ก็เล่นได้แต่ว่าเอาเล่นด่านเริ่มต้นไหม
选择一个能够发挥你优势的战场。
มันสุ่มเหรอ
在这里，你可以选择合适的战场，展现你的实力。
โอเค พื้นที่จะเก็บน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร เราไปหาข้างหน้า เอ้า แล้วไม่ใส่หมวกเหรอ
祝你身体倍儿棒。
หรือว่ามันไม่ขึ้น เขาบังคับให้เราเล่นตัวนี้ อันเดี๋ยวเราไปดู โอเปอเรเตอร์ ตัวแรกที่เราจะไปเล่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมอนะ คุณหมอ มันก็จะมีตำแหน่งให้ทุกคนได้เลือกในการเล่นนะครับ ถ้าไปเป็นทีมมันก็จะดีหน่อย
我们即将着陆，再次确认行动目标，牢记接下来的安排，完成任务，获取目标奖励，
นี่ซูมคลิกซ้ายนะครับ
搜寻高价值物资，最后尽快安全撤离。
กด G เพื่อพูด มาเลย
牢记以下事项：交战、搜索，搞定就撤。
หืม เฮ้ย ไวไปเปล่า
走吧走吧，别念叨。
ไม่ใช่ละ <laughs> เมาส์ผมไวเกิน ความไวเมาส์ ไอ้ห่า เอ็งไวไป เออ ประมาณนี้ เวียนหัว เอาเบาอีกนิดนึง ตั้งค่าเมาส์ ผมก็ว่าอยู่มันก็ตั้งห้าสิบไม่ใช่หรอก เอาสักเก้าแล้วกัน โอเค เก้าก็ปวดหัวแล้ว กด V ใช้ skill นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะปล่อยควันเป็นโดรนปล่อยควันนะครับ กด G ก็จะปาระเบิดควันไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกด X ให้ทุกคนได้ดูอีก กด M ก็คือดูแผนที่นะ เหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวผมขอโดบยาแก้ปวด อันนี้ก็คือยาแก้ปวดใช่ไหม นี่ยาแก้ปวด เดี๋ยวลองกินดู เมาส์เหมือนจะเร็วไปด้วยนะ แต่ว่าเราเล่นเซิร์ฟนี้ครั้งแรก เราลอง test ไปกันก่อน ผมอยากเจอคนว่ะ ขอออกลานนะ ตอนนี้ ขอหนึ่งล้านได้บ่ อันนี้มีคนไหม เฮ้ย ข้างบนมีของดีอะไรปะ เมาส์ เมาส์เร็วไปนิดนึง เดี๋ยวเราเก็บก่อน ถอดรหัส อันนี้จะเป็นการถอดรหัสนะครับ เรากดมั่วไปเรื่อยอะ ให้มันขึ้นสีเขียวว่าเป็นรหัสอะไรห้า แปดเอ้ย หกห้าแปดหกโอเคดาวน์โหลดเรียบร้อย เก็บไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูราคา อุ๊ยกล้องเท่าไหร่อ๋อนึกว่าจะแพง เดี๋ยวผมขอเบาเมาส์อีกนิดนึง เมาส์ ผมขอสักแปดโอเคโอเค เร็วอันนี้ก็เปิด เก็บไปก่อน อืม เฮ้ย คนเหรอ มีแค่นี้เหรอ เอาเลยเพื่อนเราไปฟาร์มเรามาช่วย มีแค่สองคนเหรอ นมอันนี้สามพันสี่พันนะเท่าที่ผมดูเฮ้ยอันนี้อะไร อ่าอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เท่าไหร่ สองหมื่นสองเป็นของฟ้า เฮ้ยอันนี้อะไร นี่ก็จะแพง เสียงอะไรมันดุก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 ว่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ <gasps> สองม่วงเก้าหมื่นกับแสนนะอันนี้เท่าไหร่ อันนี้สี่พัน เราจัดของ ไม่ได้ อันนี้มาไว้นี่นี่ไว้นี่ โอเค เฮ้ย เพื่อนปล่อยเสียงรบกวนนะครับ คนหรือยังไงเฮ้ยคน กด วี ทุกคนปล่อยโดนควัน
烟幕覆盖。
ตายปะวะ ตาย น่าจะหมดละ นี่คือความสามารถของตัวแพทย์นะครับทุกคนนี่เปิดได้ปะ อันนี้ต้องใช้คีย์การ์ดหรอเมื่อกี้นี้ คีย์การ์ดเขื่อน กด M เซฟนี้เปิดแล้วแหละ แล้วก็ออกทีนี้มันก็จะมีจุดออกที่ต้องใช้เงินนะครับเอาเงินใส่เซฟมาได้นะ
从这儿撤，咱们走。
จุดหลบหนีแบบสุ่ม จุดหลบหนีปกติอันนี้ก็คือออกปกติเลยไม่ต้องมีเงื่อนไขอันนี้ถอดกระเป๋านะครับก็ดูเงื่อนไขดีๆนะทุกคน
咱们可以从这儿撤离。
นี่คือใช้ทำอะไรไม่รู้ ถ้าผมจะยิงเข้าไป มันกดหาศัตบอกเพื่อนศัตรูยังไงวะ เฮ้ยนั่นไงผมเห็นละ โอ้โห
来点掩护。
โอ้ผม โอ้ยเขาเห็นผมปะวะ ตาย ตาย อย่าห้ามเลือด มีอะไรปะเนี่ย ไม้กระดาน หุ้ย หมวก ของดีก็เอาดีครับ โอเค โอ้โห หูดับจัดเลยหมวกเนี้ย เซฟอยู่ไหน เซฟอยู่ด้านบน
给大家伙标记了发财的路线。
มีกล่องไปแล้ว เปิดไปแล้วเหรอ เคลียร์ก่อนนี้ประตูเปิดด้วยกระกลัว กดอะไรวะ กด V เออ โอเค
释放烟幕。
เราจะได้เปิดเซฟอย่างสบายใจ หก D F U P แมนจาด โอ้โห อะไรครับ เอ้ย ขอโทษทีละกัน ของออกดีอยู่นะ อืม เฮ้ย โอเค ไปต่อ อันนี้อะไร กล้อง ของม่วง เอ้ย มันมีบอกเลย ม่วงเขียว ของม่วงของเขียวอะไรเงี้ย อ่ะ ผมจะตอบอันนี้ ตอบอันนี้เพราะว่ามันไม่เท่าไหร่ อันนี้มันแพงกว่า นี่ นี่มันห้าหมื่น อ่า กด R นะครับ ในการสับของแป้นพิมพ์เท่าไหร่ โอ้ ของเขียว ของเขียวจะถูกสุดละมั้ง จำไม่ผิด ไปไหนดีวะเพื่อน ไปเปิดเซฟนู้นกันไหม
高价值物品就在那儿，
เผื่อมีซีดี
快快快！
ผมขอโดบแก้ปวด เอ้า แก้ปวดหมด ใช้อันนี้ดีกว่า อย่างบอทข้างล่าง เซฟอยู่ด้านหน้าเรา เฮ้ย มันเปิดไปแล้วอ่ะ เฮ้ยอย่างไรวะ กูเสียวหัวแตกว่ะ เฮ้ย เลขอะไรอ่ะ ศูนย์ หก สาม โอเค สอง ห้า แปด เจ็ด หก สี่ กู กว่าจะเจอ อย่าบอกนะศูนย์ เอ้า ผมลืมกดเลขอะไรวะทุกคน เจ็ด สี่ อืม กดไปแล้วไม่ใช่หรอ กระเป๋าไม่เพียงพออีก ยาทิ้งไม่ได้ เอาเยี่ยแป้นพิมพ์แล้วกัน ของอะไรก็ไม่รู้ โอเค มาดูราคาดิ แพงไหม สองพัน เจริญพร ยังไม่ชินกับเมาส์เท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บ ฟาร์มไปแล้ว ฟาร์มไปกันแล้วนะ ไอ้พวกเนี้ย นี่ห้องอะไรอะ คีย์การ์ด ไปครับเพื่อน ตอนนี้ตัวผมยังหนา ดูดิ ไม่ต่ำกว่าล้าน มือถือดูได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวก็เข้าช่วงต้นปีนะครับ เราสามารถไปปรับใช้ได้นะทุกคน ปิดเสียง อ๋อ control เหรอ control และ เอ็ม ปิดเสียงเหรอ เราก็จะไปออกจุดหลบหนีที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ
往这儿走。
แต่เราก็จะผ่านจุด save ตรงนี้ ถ้าไม่มีคนเปิดซะก่อนนะ เราไปกันดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับ กด F แล้วก็กดลง เฮ้ย ตกใจ อ๋อ กูตกใจ What the fuck ไปเถอะ เฮ้ย ใครมันกล้ามาล้วงคองูเห่า แค่ปวดหมดยังวะ เฮ้ย แค่ปวดยังไม่หมดนี่วะ
我有一件。
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนไม่รู้ ทางนู้นเหรอ โอ้ยโอ้ย มันมองเห็น อืม เฮ้ยไอ้เชี่ยนี้บอท แตก มันเป็นยังไงวะ เป็นยังไงวะ กด X ค้างเพื่อรักษาตัวเองนะทุกคน โอเค
出现淹没。
อันนี้ชื่ออะไร เวลสิบเอ็ดโดน SUPERG สอยไปนะครับ หรือเปล่า เราจะปูพรมไปเลยเอ้ย ข้อดีนะครับ เพื่อนเรายังฟาร์มอยู่ เฮ้ยกำลังมา โอเคมาดูกันว่าตอนนี้ผมจะออกเท่าไหร่นะครับผม
拜拜了你嘞！
ว้าว เท่าไหร่เอ่ย มาดูมาดู สี่แสนเก้า นึกว่าจะเป็นล้าน มูลค่าผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน